พูดถึงอ่างทอง
ครับ
อ่างทอง
มีตั้งหกสี
ครับ
อืม
ผมว่าเป็นไอเดียที่ที่น่าลอกเลียนแบบ
ลอกเลียนแบบยังไง
ทาง นี่น้าต่ายสี่มิติคุณยุ่งมาเยือน
หืม
ครับ
อืม
คุณไม่ค่อยได้ขับรถในเวลากลางคืน
อ๋อใช่ครับใช่สายตาไม่ดีสายตาไม่ดี
ถ้าใช้ ถ้าใช้รถในเวลากลางคืนยกตัวอย่างอ่ะผมขับแท็กซี่
ครับ ครับ
ครับ
ผมไปส่งผู้โดยสารในละแวกแถวช้างสามเสียน
ครับ
ซอยลงนม หรือซอยบุญสิริหรือหลังโลตัส ศรีนครินทร์
อืม
โซนนั้นเนี่ย เหมือนเขาวงกต ออกไหนได้หมดแต่
เขาวงกตหมายถึงว่าวงเป็นวงใช่ไหม
โอ้โหเข้าไปแล้วเหมือนรูรูอีพุทธ ไปได้หมดเลย
เออ
แล้วบางที่ไม่มีลูกศรบอกด้วย
ครับ
ไม่มีกระจกวงกลมไอ้ที่เป็นเป็นแบบใสๆอ่ะ
อ่าอ่า
อ่ะให้มองเออไอ้ตรงนี้อ๋อถ้าอยู่มุมนี้แสดงว่าเราต้องเลี้ยวซ้ายอันนี้คือชาว
เออ ครับ
ถูกไหมคนขับรถเออแต่บางสถานที่ต่างจังหวัด
ครับ
ไม่มีอะไรให้ดูเลย
อืม
ดึกๆถามใครเขานอนกันหมดไปเรียกเดี๋ยวเขายิงหน้าแหก
อ้าว
ถูกไหม
เขาจะไปยิงเราทำไมล่ะ
เอ้าอยู่ๆไปแหกปากน้าน้า
เออ
อ่างทองไปทางไหนอ่ะ
เออจริงนะ
ฉันจะไปป่าโมกเนี่ยแล้วใครจะโผล่หน้ามาวะ
เออ
ใช่ใช่
ปราโมกอยุธยาและอ่างทอง
อ่างทอง
เหรอ
เออเนี่ยอีเส้นเนี้ยเส้นเส้นเส้นไอ้ตำบลจำปาหล่อเนี่ยทะลุได้ตั้งหลายทาง
ครับ
แล้วขอโทษนะไอ้คลองไอ้คลองที่มันเป็นคลองส่งน้ำเนี่ยสะพานข้ามเนี่ยตั้งแต่หมู่หนึ่งหมู่หกเหมือนกันหมด
อืม เออ
หลงไหม
ใช่ใช่
งงไหม สมมติอ้าวสักสองทุ่มเขาจะไม่นอนกันเจอคนข้างทางนะนะเออทางไปป่าโมกเนี่ยไปทางไหนเนี่ยรัดใกล้ๆอ่ะเออเดี๋ยวข้ามสะพานไปนะไอ้หนูนะแล้วเจอสะพานที่สองเนี่ยเองไม่ต้องเลี้ยวนะเองตรงเลย
อืมอืม
อืม
นี่คนพื้นที่เลยเนี่ย
ใช่แต่พอไปได้สองสะพานอ้าวตายห่าแล้วกูเมื่อกี้ข้ามมากี่สะพานเนี่ย
สำเนียง
อ้าวลืม
อ้าวลืมเฮ้ยแล้วตรงตรงนี้จะต้องเลี้ยวหรือหรือ
เออใช่
อ่าฮะ
หรือตรงอ่า
เออสะพานมันเหมือนกันหมด
แล้วจะถามใครแล้วเขาปิดไฟนอนกันหมดแล้วต่างจังหวัด
อืม
ยามเยอะไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีมันไม่ใช่รปภหมู่บ้านอย่างที่อย่างพูดนี่
อ้าวคนที่ อ้าวคนมงคนเมาไว้นอนข้างถนนเลยเหรอ
แถวนั้นเขามีคนดีๆทางนั้นเขาไม่เหมือนทางไอ้บ้านแกติดเมาเหล้าขาว
อ๋อ อ้าวคนพิโลกเงี้ยนะคนอ้าวคนพิโลกก็กินเหล้าขาวดิ
นั่นแหละ
ต้มเองอะ
นั่นแหละตับเติบบรรลัยไว้วอดหมด แต่คนที่จำจำปาหล่อเนี่ยกลางค่ำกลางคืนหาถามใครยากอบตเพื่อกำนันเพื่อเพื่อบรรดาเพื่อจะขำอะไรเนี่ย
ครับ
ขำขำต้มเหล้าขาวเคยต้มอยู่
เออ แล้วทีนี้
ครับ
ตำรวจจับวิ่งระเบิดเถิดเทิงหมด
ทีนี้ทีนี้เดี๋ยวไม่เล่าเลยกลับบ้านดีกว่า
เออเอาเราเราเรา
ก็ทางผู้ใหญ่เนี่ยหลายฝ่ายก็เลยลงมติกันว่าเอางี้ดีกว่าตำบลพวกเราจะได้มีสีสัน
เออ
เอาสีทาสะพานเลย
อ๋อ
หมู่หนึ่งกดสีม่วงเลย
อืม
หมู่สองสีส้ม
ครับ
เออหมู่สามสะพานสีชมพูเลย
อืม
หมู่ห้าสีเขียว
อืม
หมู่หกสีเหลือง
อืม
หมู่สี่จดไม่ทัน
ทำไมอ่ะ
โอ้ยจบไม่ทัน
เลยไม่รู้สีอะไร
คงจะสีแดงเพราะขาดสีแดงไปสีหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าขอเข้ากีฬานี้สสรุป
เออ นั่นแหละ เลยทุกวันนี้ง่ายบอกง่ายไอ้หนูพอไปถึงสีสีชมพูนะแล้วตรงนะอย่าเลี้ยวนะแล้วพอไปถึง
อ่า
อ๋อ
สะพานสีเขียวเนี่ยเองก็ข้ามอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
คนมันก็ดูง่ายอ๋อไอ้ชมพู
อืมอืม
ไอ้สีเขียว
ดูตามสีกันแล้วกัน
เอ อมันก็ง่าย
เหมือนกับเหมือนกับกีฬาสีเหมือนกันเนาะเออเขาสร้างสะพานเหมือนกีฬาสีมาทางกีฬาสักหน่อยไหม
เออ เออ ครับ เดี๋ยว
เอาสิ
กีฬาสี
ขอขอสักนิดนึงโอ้โหสรุปผมจะสรุปสั้นๆแล้วย่อๆเลยครับท่านผู้ชมพรีเมียร์ลีกอ่าก็เมื่อคืนนี้ก็เป็นนัดสุดท้ายนะครับเฟอร์กี้ส่งท้ายไม่สวยแต่ก็มันครับมโหฬารเมื่อคืนนี้ก็เสมอกับเวสต์บรอมวิชไปได้ห้าประตูต่อห้านะครับแล้วก็ผลคู่อื่นวีแกนเสมอแอสตันวิลล่า
ครับ
สองสอง เวสต์แฮมชนะเรดดิ้ง สี่สอง นะครับสเปอร์ชนะซันเดอร์แลนด์ หนึ่งศูนย์ ฟูแล่มชนะสวอนซี สามศูนย์ เซาท์แฮมป์ตันเสมอสโต๊ก หนึ่งหนึ่ง นิวคาสเซิลแพ้อาร์เซนอล ศูนย์หนึ่ง แมนซิตี้แพ้นอริช สาม สองต่อสาม นะครับลิเวอร์พูลชนะควีนพาร์ค หนึ่งศูนย์ เชลซีชนะเอเวอร์ตัน อ่า สองหนึ่ง สรุปทีมที่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มก็มีอ่าแมนยู อ่าแมนซิตี้เชลซีนะครับอ่าแล้วก็ทีมอันดับสี่ได้ไปรอบคัดเลือกก็คืออาร์เซนอลนะครับสเปอร์ก็อกหักไปได้แค่ไปเล่นยูโรปาลีกแล้วก็สเปนก็ได้แชมป์เรียบร้อยแล้วนะครับคือบาร์เซโลนานะครับผมจะสรุปย่อรวมๆเลยแล้วก็อิตาลียูเวนตุสได้แชมป์ฝรั่งเศสปารีสแซงต์แชร์กแมงเยอรมันก็บาเยิร์นมิวนิกได้แชมป์นะครับเอาง่ายๆสรุปกันไวๆเลยแล้วก็
ยังไม่หมดอีกเหรอสรุปแล้วนะ
มา อย่างอย่างอย่างแล้วก็มาถึงก๊อฟก๊อฟหน่อยหนึ่งน้องเมย์
ครับ
มาไปแข่งที่อเมริกา
อืมน้องเมย์เป็นไง
โมบายเบย์ก็ได้อันดับสี่แต่อีกคนหนึ่งน้องแหวนโปแหวนนะครับพรอนงค์เพชรล้ำก็เกือบได้แชมป์นะครับตีมาที่ยี่สิบ under par แพ้ไป stroke เดียวยี่สิบเอ็ดแชมป์ได้ไปอ่ายี่สิบเอ็ด under par แต่น้องอ่าน้องน้องเมย์ก็ได้อันดับสี่
ครับ
น้องเมย์กอล์ฟนะเอริยาจุฑานุกาลแล้วก็
ครับ
น้องเมย์แบดมินตันก็พาทีมชาติไทยไปชนะฮ่องกงในรายการศึกสุธีรมานครับนะครับก็ชนะสามต่อสองน้องเมย์นะสองน้องเมย์เป็นข่าวดีของคนไทยแล้วก็โปธงชัยธงชัยใจดี
ครับ ครับ
เข้าชิงนะครับวอลโว่กอล์ฟวอลโว่นะครับยูโรเปียนทัวร์รายการนี้ก็เข้าไปชิงก็แพ้ได้อันดับสองแต่ก็ได้เงินมามหามหาศาลเหมือนกัน
ครับ สิบหกล้านครับ
ครับแล้วก็ อีกคนหนึ่ง
อืม
ที่ไปแข่งที่ เจ แอล แอล พี จี เอ
ครับ
น้อง ผมลืมจดมาเมื่อเช้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลืมจดเดาเอาหรอกอืมอืม
ได้แชมป์ครับ ได้แชมป์ที่ญี่ปุ่นก็ได้มาอีกห้าล้านกว่าบาทสรุปแล้วเมื่อเสาร์อาทิตย์เนี้ยที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ ครับ
คนไทยไปโกยเงินต่างประเทศโปรนักกีฬานะเกือบสามสิบล้าน
อืม โอ้โหเขาไม่มาแบ่งให้พวกเราสักคนละแสนสองแสน
นี่ข่าวดีมาฝากท่านผู้ชมเลย
เนาะ
นี่ข่าวดีใช่ไหม
นะฮะ
เออ
อันนี้ข่าวไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
ทำไมล่ะ
ครับ
ก็คือมันก็จะท่วนหน้าเลย ทุกทุกคนเลย
อืมอืม
ที่ใช้ทางด่วน
ครับ
บอกไว้ก่อนเลยว่าทางด่วนจะขึ้นอีกห้าบาท จากสี่สิบห้าเป็นห้าสิบ
โอ้โหข่าวดีมากเลยนะเนี่ย
คุณใช้กี่ล้อสี่ล้อ
สี่ล้อครับ
สี่ล้อ เป็นห้าสิบ
ห้าห้าล้อห้าล้อทั้งล้ออะไรด้วย
เออหือจะเอาเอาออกไปสักล้อหนึ่งเอาไว้ข้างหลัง
เก็บไง เออเออ สี่ล้อ
อ่าสี่สิบห้าขึ้นเป็นห้าสิบ
เออ
อ่าฮะ
ขึ้นที่ห้าบาท
อู้
ถ้าบรรดาหกล้อถึงสิบล้อเนี่ยเดิมเจ็ดสิบบาทก็ต้องจ่ายเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าบาท
อู้
คือทางด่วนที่จะขึ้นก็มีขั้นที่หนึ่งกับขั้นที่สอง
อืม
ครับ
พร้อมทางด่วนบุรพาวิถีเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยา
ครับ
เพิ่มอีกห้าบาท
ขึ้นแน่นอนใช่ไหม
อืมขึ้นแน่นอน
แน่นอนครับ
แล้วแล้วแล้วไอ้นี่ผมถามอีกนิดนึงแท็กซี่ที่เขาว่าจะขึ้นขึ้นไหม
แท็กซี่นี่ต้องขึ้นพร้อมกับที่ปล่อยให้ก๊าซลอยตัว
ครับ
อืมอืมอืม
อ่าก๊าซ แอล พี จี จะปล่อยลอยตัว
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ จะปรับมิเตอร์จากสามสิบห้าบาทที่สตาร์ทครั้งแรกพอขึ้นพอคุณขึ้นไปนั่งปุ๊บ
ก้าวแรกเลยว่างั้น
คนขับ คนขับ กดปึ้งสามสิบห้าก็จะกลายเป็นกด บึ้ม สี่สิบ
นึกระเบิด
อ๋อขึ้นอีกอ๋อขึ้นทีละห้าบาทเหมือนกับทางด่วนเลย
นึกว่าระเบิดตูมเลย
แท็กซี่ก็ห้าบาท ทางด่วนก็ห้าบาท
ครับ
อ๋อขึ้นครั้งละห้าบาท
พวกคุณอย่าไปคิดมากแท็กซี่ขึ้นหรือค่าทางด่วนขึ้นไม่เป็นไรทองลงวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบจาก
ครับ ครับ
รายงานจากร้านทองสมาคมร้านทองนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบทองลงอีก สองพัน บาท นะครับ ทองรูปพรรณเนี่ยจริงๆฮะ
ฉันไม่ดีใจเลย
แล้วทำไม
ไม่มีตังค์ซื้อ
สำหรับคนที่มีตังค์ซื้อกันแล้วกันนะครับรับซื้อทองแท่งนะครับทางร้านรับซื้อ
ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพัน ห้าสิบ บาทนะครับแต่เวลาขายเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นี่ทองแท่งนะครับทองแท่งนี่สำหรับเก็บไว้เก็บไว้เพื่อเหมือนกับเล่นหุ้นอะพวกที่ชอบเล่นหุ้นเล่นเล่นทองแต่ทองรูปพรรณนะครับ เวลาซื้อเนี่ยถ้าเราเอาไปขายให้เขา หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด บาทแต่เวลาเราไปซื้อจากร้านที่เอามาใส่ และโดนกระชากไปเหลือครึ่งครึ่งสร้อยเลยนะ
อืม
ก็ ขาย หนึ่ง หมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
อันนี้รวมค่าบำเหน็จค่าบำเหน็จหรือยังฮะ
รวมค่ากำเนิดแล้วเรียบร้อยครับนี่
อ๋อ
อันนี้ขอข่าว
คือราคารูปพรรณ
ขอขอเป็นข่าวอันนี้หน่อยได้ไหม
อะไรฮะ
อ่าคือประกาศ อ่าตอนนี้ทางตำบลแก่งเซียนเนี่ย
ครับ
กับตำบลหนองบัวเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็คือจะประกาศหาขาเพิ่ม
หาอะไร
ขาไพ่
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าพระผู้ใหญ่สามรูปที่ปิดกุฏิเล่นไพ่กันเนี่ย
อ๋อ
มีแค่สามขา
อ๋อขาดขาดเนี่ยขาด
บอก
ขาดขาด
ขาหนึ่งถ้าดัมมี่ก็ขาดขาหนึ่ง
ถูกครับนายยุ่งก็ประกาศหาขาเพิ่มหนึ่งขา
เออ ครับ ครับ
บอกบอกอย่างนี้ได้ไหม
นี่เขานี่จริงไหมฮะเนี่ยภาพจริงไหม
ขอ ขอคนเก็บค่าตงได้ไหมไม่เอาขาเดี๋ยวผมขอ
แต่นี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกำลังส่งคนไปเก็บตงแล้ว
อ่า
ไปตรวจแล้วถ้า
อ๋อ
เจอไหม
ผิดถ้าผิดจริง
ครับ
ศึก
ตามนั้นก็ว่ากันไปตามวินัยเลยวินัยสงฆ์เลยขั้นร้ายแรงเพราะ
อืม ถ้าผิดจริงนะ
เป็นพระเลขาพระเลขาเจ้าคณะตำบลหนึ่งรูป
อืม ครับ
เป็นเจ้าอาวาสของตำบลแก่งเซียนไม่บอกวัด
ครับ
หนึ่งรูปแล้วก็เจ้าอาวาสของตำบลหนองบัวไม่บอกวัดนะอีกหนึ่งรูปทั้งหมดสามรูป
เดี๋ยวทางโน้ตจัดการเองแล้วกันนะครับทางผู้ใหญ่จัดการ
ถ้าแกว่างๆก็ไปเสริมอีกสักขาจะได้ครบ
ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว
เอาจะได้ครบไง
นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็รายการของเราก็คงหมด
ครับ
อืม
หมดเวลาพอดีนะครับพวกเรายังไงก็ฝากเรื่องข่าวคุณบัวขาวด้วย
หมดเวลาครับ ครับ
ผมตายสิมิติ
อ๋อ ผมก็ไผ่พันเขียวครับ
ผมนยุ่งมาเยือนครับ
เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ับ
ข่าวลง